สวัสดีครับผมซันจูนเนอร์นะครับ วันนี้ก็ติดตั้งกล่องนะครับ Api เก้าจุดหนึ่ง ของ PCX ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นโหมดหนึ่งนะครับทำเดินหอบไว้นะครับ ขี่มันๆนะครับโหมดหนึ่ง รถเดิมสนิทเลยนะครับทำแค่ภายนอกเดียวนะครับ แต่งแค่ข้างนอกจัดทรงนิดหน่อยโหลดหน้าโหลดหลังนะครับ ใส่โช้ค ชุดข้างก็เดิมนะครับ ชามเดิมหมดนะครับ ตอนนี้มีแค่ท่อใบเดียวนะครับ เดี๋ยวโหมดสองเดี๋ยวให้ให้ดูตอนขี่เดี๋ยว อันนี้โหมดหนึ่งก็ทำให้มันขี่แบบสนุกสนุกนะครับ ส่วนโหมดสองไล่สะดุดไปนะครับ ลูกค้าขอมาก็จัดให้นะครับ ย้ำไม่ดีนะครับนี้รถเดิมนะครับ เดิมสนิทเลย เครื่องเดิมๆไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวขี่ให้ดูว่ารถเดิมๆมันอัตราเร่งมันดึงดีขนาดไหนนะครับ นี่แค่กล่องใบเดียว Api เก้าจุดหนึ่ง ประมาณทาง ลูกหน้ามันเยอะนะครับ น่าจะได้ประมาณสักร้อยเมตรอยู่พอดี ยังไม่เต็มคันเร่งนะครับ บิดแค่ประมาณห้าสิบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคันเร่ง ขับมือเดียวครับลำบากมันออกออกเวอร์ๆหน่อยนะครับ มันมือมากบอกเลย อยากให้ลองนะครับ เดี๋ยวให้ดูโหมดสองหน่อยดีกว่า เดี๋ยววางก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับโหมดสอง อันนี้โหมดสองก็ ใส่เดินหอบแรงไว้นะครับ แล้วก็เบิ้ลสะดุดขี่สะดุดนะครับ มันสะดุดแค่หัวคันเร่งนะครับ แล้วก็มีท่อยิงนิดๆหน่อยๆครับ ตามภาษานะครับ เดินเบาประมาณนี้ มันจะสะดุดช่วงหัวคันเร่งนะครับ เอาไว้ขับมันๆแล้วแต่ชอบอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับ อันนี้ลูกค้าขอมานะครับ มาดูกันเป็นยังไง นี่นะครับ มันจะเป็นช่วง หัวคันเร่งนะครับ ที่เราทำไว้ พอเรากอข้ามรอบไปมันก็จะหายสะดุดนะครับ เราก็จะไปได้ต่อ ประมาณนี้นะครับผม ชื่นชอบก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมซันจูนเนอร์ครับ สวัสดีครับ